โอ้ยน้อละสาวผู้งามเอ๋ย โอ้น้อบ่าวผู้ไทยมาฮอดแล้ว มาเอาแนวผู้ไทยไว้ มาเอาในผู้ไทยวาน คันผู้เลิกขี้คร้าน ละได้แนวนอตื่นสาย พี่น้องเอ๋ย ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย โอ้น้อถิ่นผู้ไทยเลิศล้ำ วัฒนธรรมดอกงามตา ลำพญาฝากพี่น้อง เฮือปองดองกันมั่นแก่น บุญสายแน่นเฮือทรงอยู่ เฮือได้คู่บุญพลา พี่น้องเอ๋ย ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย